หมุน กำลังว่าตื่นก่อนที่จะโทรไปหา
คือตอนเช้าเธอก็ไม่ได้รายงานฉันนะจุมตริน
ก็รายงานไปแล้วไงตอนเช้าอ่ะเริ่มดูเปล่า
จุมตรินตอนนี้แฟนคลับเธอเยอะมาก
โอเคดีมากเลย <laughs>
เธอ
จะได้เป็นกำลังใจให้มีบุญ
เธอ เธอต้องดูแล ลูกๆของเธอด้วยไม่ใช่เธอจะดูแลฉันคนเดียว
<laughs> ได้ได้ได้ลูกเยอะ
พูด ดังๆเนี่ยมันไม่ค่อยได้ยินเลยอะ
คนลูกเยอะก็อย่างนี้ยอยู่ที่ไหนก็มีลูกเต็มไปหมดเลย
ถอดหูฟังออกถอดหูฟังออก
ตอนนี้ของีบก่อนได้ไหมอ่ะ
ถอดสายหูฟังออกจากโทรศัพท์
จะงีบไง
สอดสายหูฟังออกจากโทรศัพท์
จะงีบไงเดี๋ยวเลยเวลาง่วงแล้ว ให้ตื่นก่อนดีดูตาจะเห็นไหม
อ่าเธอห้ามหายไปจากฉันจนกว่าฉันจะอายุ300 ปี
ได้โอเคสงสัย เหลือแต่กระดูกแล้วมั้ง
ที่เธอ
เดินเหมือนผีดาดาเลยอ่ะ
เธอคำคมโดนจุยสำหรับแฟนๆลูกๆหลานๆเธอหน่อย
ตัวเรานี่แหละคือตัวปัญหา ฝากไว้ให้คิดจุมจีบุยบุย
ไปนอนได้
อืม เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่เดี๋ยวให้ตื่นนอนก่อน
ทักทายลูกหลานเธอหน่อยอ่ะทักทายลูกหลานเธอหน่อย
เอาก็ทักแล้วไง สวัสดีทุกคนทุกคนอดทนอดทน
อดทนบ้าอะไรอะจุมตรีไม่เอาดิ
อย่าให้ตัวเราเป็นปัญหาเพราะตัวเรา
ปรับตัวปรับตัว
ให้ปรับตัว ปรับตัวให้ทุกทุกวันเพราะเหตุจะเกิดมันเกิดทุกวันทุกชั่วโมงนั่นแหละให้ปรับตัว ตัวเรานี่แหละคือตัวปัญหา ฝากไว้ให้คิดแล้วก็คิดดีๆนะว่าตัวเรามีปัญหาตรงไหน <laughs> บ๊ายบาย